ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อเข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทุกท่านนะครับ วันนี้ได้กากมะพร้าวนะครับได้ มะพร้าวที่เหลือจาก การ เฮ็ดกะทินะครับก็มาเทให้ เพิ่นกินนะครับ นี่บ่ได้ต้มนะครับเพราะมันหลายแห้งนะครับ ก็สลับให้ระหว่างต้มระหว่าง กินแบบกากจังซี่เลยนะครับนี่นะครับเทให้เพิ่นกินเลยนะครับ ก็ค่อยๆกินไปนะครับ นี่นะฮะก็ซ้ำกินมะพร้าวนะครับพี่น้อง บ่ต่างจากกินมะพร้าวดอก ตัวหน่อยกินดีครับตัวหน่อยนี่ ของเสากับป่วยอีกแล้วครับพี่น้องของเสานี่ยัน หมูหน่อยตายนะครับตัวจ้อยๆนี่ครับนี่ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ จับหยอดนมครับเสานี่ จับนมหยอด กินแน่บ่กินแน่ครับคันว่าทาให้ กินแต่นมแม่อย่างเดียวนี่บ่ทันหมู่ครับ บ่ทันหมู่แล้วก็ตายเด้ครับทีนี้บัดนี้ นี่ก็ลุ้นอยู่ครับว่าสิตายหรือบ่ตายแต่ว่า กินอาหารได้แล้วครับคันกินอาหารได้นี่ รอดครับบ่ตาย แต่คันกินอาหารบ่ได้นี่จั่งใดก็ตายนะครับนมแม่ก็บ่ได้กินอาหารก็บ่ได้กิน ตายแน่นอนนะครับ ตัวอ้วนก็อ้วนแห้งตัวน้อยก็น้อยแห้งนะครับ นี่แหละครับคือข้อเสียของการเลี้ยงหมูแบบ เอาบ่ได้แยกคอกให้เขานะครับบ่ได้แยกคอกสำหรับตัวน้อยนะครับมันก็สิกินบ่ทันหมู่ตัวใหญ่ก็สิแย่งกินนะครับ นี่นะครับแต่ของผมบ่ได้แยกนะครับเพราะว่าคอกมันยังโล่งอยู่คิดว่ามันยังเลี้ยงกันได้อยู่ นะครับ แต่คันบ่ไหวอีหลีก็สิแยกนะครับเฉพาะตัวน้อยเลี้ยงแต่ตัวน้อยนะครับ ตัวใหญ่อยู่กับตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าคันแยกไปแล้วนี่ปัญหาคือแม่เขานี่มักปีน ปีนกำแพงข้ามออกมานะครับหรือว่าผมบ่อยู่จั่งซี้ ตัวแม่ออกได้ตัวลูกออกบ่ได้นะครับ ลูกก็บ่ได้กินนมนะครับก็ติดอยู่ในคอกนะครับ แม่ก็ออกมากินข้างนอกนะครับบ่ได้เบิ่งลูกนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับ แต่ข้อดีเฮ็ดให้หมูอ้วนเร็วครับพี่น้อง หมูมันได้กินอาหารนะครับตัวน้อยได้กินอาหารบ่มีตัวใดแย่งมันนะครับ นี่นะครับบ่แม่นหิมะเด้อครับนี่กากมะพร้าวล้วนนะครับ นี่สิให้อาหารพร้อมกันกับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ให้กินทั้งพุ่นนะครับ ตัวน้อยให้กินอาหารน้อยๆซะก่อนอาหารอ่อนๆครับ ใบผักใบหญ้านะครับเอามาให้กินโลดครับลาวให้กินโลด ในช่วงนี้ผักหมูกำลังเริ่มเรี่ยร่างนะครับเริ่มเอาใบผักใบหญ้าให้มันกินนะครับ หญ้าเนเปียนะครับหญ้าหวานอิสราเอลจริงๆมากแห้งนะครับ ให้กินจั่งซี้ก็อย่าลืมเอาน้ำให้เขาไว้นำเด้อครับ เอาน้ำให้เขากินนะครับ เพราะน้ำหมูมันก็แค้นนะครับ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับพี่น้องเอ้ย อืมมา เบิ่งตัวแม่นะครับอ้วนแฮงครับ นี่ ตัวน้อยรุดกินอยู่นะครับ ตัวน้อยก็น้อย ตัวใหญ่ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่บ่เสมอกันนะครับ หมู หนึ่งคอกก็สิมีหลอดตัวหนึ่งสองตัวนะครับ ในหนึ่งคอก ครับผมมื้อนี้นำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนนะครับ ขอบคุณครับผม